สวัสดีครับ ผมปอน Enkronidus วันนี้ผมจะมาเริ่มซีรีส์ใหม่ครับเป็นการรีวิวปากการาคาหลักสิบโดยให้คะแนนจากหน้าตาคุณภาพงาน ดีไซน์ แล้วก็ควงดีไหม ก่อนที่จะมาหารเฉลี่ยเป็นคะแนนเต็ม ห้า ครับ ก่อนอื่นครับถ้าคุณสนใจการควงปากกาคุณสามารถกดติดตามได้เพื่อคุณจะได้ไม่พลาดคลิปสอนท่าควงปากการวมถึงคลิปสอนเล่นโยโย่ครับที่คุณสามารถฝึกตามแล้วก็เอาไปโชว์เพื่อนๆได้ก่อนใครครับถ้าพร้อมแล้วเรามาเริ่มกันครับสำหรับแท่งที่เราจะมาดูกันในวันนี้ครับบอกก่อนเลยว่าถูกมากราคาแค่ สิบสองถึงยี่สิบ บาท แต่มันดีแค่ไหนครับกับราคาแค่นี้วันนี้ผมจะมาลองให้ทุกคนดูครับ สำหรับลุคแรกครับหน้าตาก็มาตรฐานปากกาควงครับให้ไปก่อนเลยสามเต็มห้าสำหรับหน้าตา ถ้าที่ผมเข้าใจนะครับตัวแท่งมันคืออันเดียวกันกับปากกามีไฟ สิบสอง ราศีแต่ว่าฝาทั้งสองข้างถูกเปลี่ยนออกทำให้ไม่มีไฟครับ คุณภาพงานจัดว่าผ่านครับไม่ได้พบปัญหาจากที่ผมลองควงๆตกๆเล่นๆมาประมาณชั่วโมงหนึ่งยางตรงปลายค่อนข้างแข็งครับก็จัดว่าสมราคาแล้วกันครับสี่เต็มห้า สำหรับดีไซน์ครับแท่งนี้สามารถเขียนได้แต่ที่ผมไม่ชอบคือตรงปลายสองด้านจะเป็นกริปที่หุ้มตัวถ่วงน้ำหนักไว้ซึ่งถ้าเราจัดไม่ดีครับทั้งสองข้างอาจจะมีน้ำหนักที่ยิ่งไม่เท่ากันไปกว่าเดิมได้ครับและลูกเหล็กตรงปลายอาจจะมีโอกาสที่จะหลุดหายได้ถ้ากริปจับไว้ไม่แน่นแต่เป็นดีไซน์ง่ายๆที่ไม่ซับซ้อนแล้วก็เห็นผลครับให้ไปสามเต็มห้า มาถึงคำถามใหญ่ครับควงดีไหมสำหรับผมนะครับจัดว่าควงค่อนข้างดีเลยจะเห็นในคลิปว่าผมทำ mid back หนึ่งจุดห้า ได้สองรอบครับอันนี้คิดว่า เป็นมาตรฐานที่น่าจะสรุปได้เลยว่าปากกาแท่งไหนที่ทำ mid back หนึ่งจุดห้า หลายรอบได้เล่นท่าลอยได้ต้องพูดว่าควงดีแน่นอนครับแต่สำหรับท่าลอยแท่งนี้ก็พอได้ครับแต่ข้อเสียคือ body จะแข็งกระด้างมากเวลาตกใส่มือจะมีเสียงนะครับแล้วก็ท่าอาจจะฝืดๆได้ปากกาความรู้สึกโดยรวมค่อนข้างเล็กแล้วก็สั้นครับ grip ปลายปากกาไม่ค่อยติดนิ้วเท่าไหร่แล้วก็แข็งทำให้เล่นท่าปลายปากกาไม่ได้ดีเท่าที่คิดไว้ตอนแรกครับแต่กับราคา ยี่สิบ บาทและควงได้ขนาดนี้ผมขอให้ในส่วนนี้ สี่ เต็ม ห้า ครับดังนั้นค่าเฉลี่ยของแท่งนี้ครับอยู่ที่ สามจุดห้า เต็ม ห้า ครับเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจ แล้วก็ควงดีมากเมื่อเทียบกับราคาข้อเสียก็คือเล็กแล้วก็แข็งมีความเป็นพลาสติกมากไปหน่อยครับอย่าลืมกดไลค์แล้วก็แชร์ด้วยนะครับแล้วพบกันในคลิปหน้าครับ
Ready.